เมื่อสายมันขาดเนี่ยได้ดี
ต้องซ่อมครับ
เมื่อสายมันขาดต้องทำยังไงดี ต้องซ่อม
ครับผม
ต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้เลยครับ
กรรไกร
กรรไกร
ขั้นแรก เอากรรไกรมาหมุนไขควงให้หลุดออก ดึง
โอ๊ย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 
แทงก็ไม่เข้า เพราะว่าครูใช้มือเดียว แล้วก็ทำการจับแทง
ใช้มือออกเลย นี่
นี่แหละ
หลุด
เอ้ยมันหลุดไปแล้วนะครับพี่น้องแล้วผม
หลุดไปแล้วตัวหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมจะไปเรียนแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ถอดเรียบร้อยครับ ถอดออกมาเห็น มันอยู่ตรงนี้ครับ สายมันขาด สายมันขาดครับผม นี่มันหลุดเลยครับ ไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องมัดใหม่ครับ ส่วนสายไฟนี่มันมีความขาดครับ เราก็มาทยุ่งมัน นะครับ เรามัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตัดไปมัน เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวดึงนะครับ ทางมือเปลี่ยนนะครับ ดึงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็ ประกอบคืนครับผม ประกอบคืน ประกอบคืนครับ เราก็ประกอบคืนนะครับ โดยเราก็เอามือหมุนไปเรียบร้อยแล้ว มันจะมีมุมน้อยๆครับ เราก็ใช้ กรรไกรเรานะครับ ถ้ามันมีไขควงนะครับ เนี่ย ใช้ตัวนี้แทนหมุนนะครับ หมุนไปครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ หมุนแน่นเลยทุกอัน ตอนนี้ก็หมุนเสร็จเรียบร้อยครับ แน่นทุกตัว แน่นทุกตัวครับ มันมีตัวข้างแน่นอนครับ แน่นแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่า เมื่อ ลองไปดึงดูแล้วมันจะใจได้กว่าครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับผม ตอนนี้พัดลมก็ ติดตั้งเรียบร้อยครับ เนี่ยมาดูว่าตัวนี้ใจได้ก่อนนะครับ เราก็ลองดึงดูครับ แป๊กนะ มันหมุนแล้วครับผม หมุนแล้ว หมุนแล้วครับ ไม้ซองได้ก่อน ปั๊บ แหงขึ้นครับ 3 แหงขึ้น เพราะฉะนั้นสายนี้เราก็ทำจุกไว้เนี่ย เราดึงง่ายครับ เรียบร้อยครับ มาจากเชือกเก่าๆนะครับ เรียบร้อยเสร็จภารกิจครับผม